การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ศัตรูของศัตรูคือหมาให้พวกมันเจอกันเองเหอะ ฉางเย่นั้นรู้ตำแหน่งของยักษ์หินนี้มาจากชีวิตก่อนของเขา ตำแหน่งมันอยู่ใกล้ๆกับอาณาเขตแรกหลังจากที่มาถึงชาลส์เรียลึม บอสระดับ mythical ตัวนี้อาศัยอยู่ตรงเนินเขา เนื่องจากบอสนั้นอยู่ใกล้ๆกับเนินเขาใกล้ๆเมือง จึงมีผู้เล่นหลายคนเข้ามาตายเพียงเพื่อหวังว่าจะฆ่ามัน ในชีวิตก่อนของฉางเย่ เขาได้เห็นบอสตัวนี้มาหลายครั้งแล้ว ส่วนมากบอสตัวนี้ก็มักจะสู้กับผู้เล่นที่มาจากเมืองมอร์นิ่งทาวน์ ตอนนี้ชาลส์เรียลึมเพิ่งถูกปล่อยออกมา และฉางเย่เองก็เป็นคนเดียวที่เข้ามายังดินแดนแห่งนี้ได้ บอสนั้นยังคงมีชีวิตอยู่และนอนหลับอยู่อย่างสงบ จนกระทั่งฉางเย่ได้มาปลุกมันตื่นขึ้นมา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมฉางเย่ถึงได้ล่อกองทัพมาที่เนินแห่งนี้ตั้งแต่แรก เขาคิดว่าบอสจะทำงานสกปรกแทนเขา หลังจากที่ฉางเย่ปลุกมันได้ เขาก็หนีออกมาโดยใช้ Shadow of the Void และปล่อยให้บอสนั้นจัดการกับกองทัพแทนเขาไป พวกกองทัพไม่มีทางเทียบเท่ายักษ์หินนี้ได้หรอก ด้วยการยกแขนกวาดของมันครั้งเดียวก็เพียงพอจะโยนก้อนหินและส่งพวกทหารให้ไปสู่สวรรค์ได้ ต้องขอบคุณระบบค่าความโกรธที่ทำให้กองทัพและยักษ์หินนั้นสู้กันเอง ในตอนนั้นฉางเย่ได้หนีออกมาหลายร้อยเมตรแล้ว ที่นั่นเขาเห็นว่าหมีนั้นได้ตายไปแล้วและได้มาโผล่ที่ช่องเก็บของของเขาอีกครั้ง เฟลิสเองก็ได้พาลูลิน่าไปยังที่ปลอดภัยแล้วด้วย หลังจากนั้นเฟลิสเองก็ได้คืนร่างกลับมาเป็นมนุษย์พร้อมกับปาดเหงื่อ เธอนอนราบลงกับพื้นและพักหายใจอย่างกับว่าเธอเพิ่งไปวิ่งมาราธอนมา บอสยักษ์ตัวนั้นที่ฉางเย่ล่อออกมามันมีชื่อว่า Stone Giant Yanita Mythical Elemental Being Level หนึ่งร้อยยี่สิบ เอช พี สามสิบหก ล้าน Defense เจ็ดพัน Melee Attack สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ถึง สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า skill ที่หนึ่ง Earthly Smash ฟาดพื้นดินและก่อให้เกิดการสั่นสะเทือน ทำ damage กายภาพ สามหมื่น ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะ สี่สิบ เมตร skill ที่สอง Stomp กระทืบพื้นดิน ทำ damage สามแสน ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะ สามคูณสาม เมตร skill ที่สาม Toss หยิบก้อนหินใกล้ๆขึ้นมาและโยนใส่เป้าหมาย ทำ damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมายระยะ สามถึงสี่สิบ เมตร บันทึก ยักษ์หินโบราณ ซึ่งได้ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน ใครก็ตามที่ปลุกมันขึ้นมา ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้าย กองทัพของเซย่านั้นกำลังเผชิญปัญหาร้ายแรง ด้วยการที่มีบอสระดับ Yellow Gold หนึ่งตัว และอัศวินระดับสูงอีก ห้าสิบ ตัว ทำให้พลังโจมตีนั้นเหมือนกับมดกัด เมื่อเทียบกับบอสระดับ mythical ในการต่อสู้ของ monster เอง นอกจากว่าจะเป็นการต่อสู้ตามเนื้อเรื่อง ยังไง monster ระดับสูงกว่าก็ได้รับชัยชนะเสมอ ยักษ์หินนั้นได้ฟาดพื้นและทำ damage สามหมื่น damage นี้ถูกออกแบบมาใช้กับผู้เล่นไม่ใช่ เอ็น พี ซี damage ขนาดนี้ไม่มีค่าอะไรเลยเมื่อเทียบกับเลือดหนึ่งล้านของอัศวิน การโจมตีเดียวลดเลือดพวกอัศวินไปได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเมย่าเองก็ทำ damage ได้แค่ราวๆ หนึ่งพัน ใส่บอสเท่านั้น ซึ่งก็คล้ายๆกับว่าบอสได้รับการโจมตีจากพวกเซย่านั้นอยู่ระหว่าง ห้าพัน ถึง หกพัน ซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะลดเลือดบอส สามสิบ ล้านลงได้ ยักษ์หินเองก็เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณ ก็ตามคอนเซปต์ของเกม ยิ่งเก่ากว่ายิ่งแข็งแกร่งกว่า ยักษ์หินนี้เหมือนกับเครื่องจักรฆ่าคนที่ทำการฆ่าพวกอัศวินทุกคนได้หมดในเวลาแค่สิบนาที เซย่านั้นเป็นคนแรกที่ยังรอดอยู่ได้ แม้ว่าบอสจะเป็นระดับ mythical แต่มันยังด้อยเรื่องความเร็ว หลังจากเซย่าได้ขี่ม้าหนีออกไป บอสได้กลับไปยังตำแหน่งเดิม หลังจากที่วิ่งออกมาได้สักระยะ และกลับไปหลับไหลตามเดิม เมื่อยักษ์หินนั้นหยุดไล่ตามเซย่า เซย่าก็ได้หยุดลงเพื่อพักหายใจ ที่เขาไม่รู้ก็คือ ตอนนี้เฟลิสนั้นอยู่บนหัวของเขาและได้ยิง Fire Missile เข้ามาใส่ การโจมตีนั้นพุ่งลงมาจากท้องฟ้าและอัดเข้าที่เขา และตอนนั้นเองฉางเย่ก็สามารถเรียกหมีออกมาได้อีกครั้ง และเขาก็ได้พุ่งเข้าไปหาเซย่าด้วย เจ้า เซย่าได้ร้องขึ้นมาอย่างโกรธแค้น มันเป็นความผิดของเขาที่ทำให้อัศวินทุกคนถูกฆ่า เขาโดนหลอกอย่างกับคนโง่ มันคือความผิดของเขาที่คอยไล่งับหางตัวเอง และวิ่งหนีออกมาอย่างกับคนขี้ขลาด แม้ว่าเขาจะถูกบอสระดับ mythical เล่นงานมา แต่เขาก็เป็นถึงบอสระดับ Yellow Gold ยังไงแค่ผู้เล่นคนเดียวเขาก็จัดการได้ เขาจึงดึงบังเหียนม้าและพุ่งเข้าใส่ฉางเย่ เจ้ามาได้เวลาพอเหมาะพอดี ข้าจะฆ่าเจ้าและเอาความผิดที่ทหารทุกคนที่ต้องตายให้เจ้ารับแทน โดยวิธีนั้นท่านร็อกย่าจะได้ไม่ลงโทษข้า ฉางเย่นั้นไม่สนใจคำพูดไร้สาระ และได้วิ่งเข้าใส่เซย่า เซย่าเองก็เป็นแค่บอสระดับ Yellow Gold มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ต้องวางแผนหรือใช้กลยุทธ์ใดๆ อีกอย่างมันก็ได้รับ damage มาพอสมควรจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะไม่มีเฟลิสคอยช่วย แต่ฉางเย่คนเดียวก็สามารถฆ่าได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร ถ้าให้เปรียบเทียบ นี่มันก็เหมือนกับการฆ่าลิงที่ติดกับดักอยู่ ปัง ปัง เฟลิสนั้นหงุดหงิดสุดๆเลย เธอโกรธชายคนนี้อย่างมาก เมื่อเขาแสดงท่าทีอยากฆ่าพี่ชายของเธอ เฟลิสจึงพ่น Fire Missile ออกมาให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ และเผาเซย่าจนเกราะนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดง เกราะนั้นได้ร้อนซะจนดูเหมือนลาวา ร่างกายของมันเหมือนกับกุ้งล็อบสเตอร์ที่กำลังสุก บัดซบ บัดซบสิ้นดี เสยย่านั้นตะโกนออกมาอย่างไม่มีทางเลือก ชายคนนี้อันที่จริงเป็นคนขี้ขลาด ในตอนที่รู้ว่าจะเอาชนะไม่ได้ มันก็ได้หันเพื่อจะหนีทันที ฉางเย่เองไม่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นหรอก เขารีบไล่ตามบอสทันที เฟลิสเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการไล่ตามบอส เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่บินได้อยู่แล้ว แค่สะบัดปีกทีเดียวเธอก็ได้มาถึงตำแหน่งของบอสแล้ว ถ้า Fire Missile ของเธอนั้นใช้เวลาร่ายนานเกินไป เธอจะเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นคน และใช้หอกของเธอโจมตีแล้วค่อยเปลี่ยนร่างเป็นมังกรในการไล่ตาม หลังจากที่วิ่งหนีมาได้สักพัก แต่ยังไม่ถึงจุดปลอดภัย เสือยาก็ตระหนักได้ว่าหนีไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ มันจึงหันกลับมาและหวังจะเข้าไปสู้ แต่ผลสุดท้ายก็โดนฉางเย่และเฟลิสจัดการได้อย่างง่ายดาย ไม่ถึงนาที เสยยาก็พ่ายแพ้ลง มันได้ drop อุปกรณ์ระดับ Yellow Gold มาหนึ่งชิ้น และ Grey Silver อีกสองชิ้น แม้ว่าการเอาชนะกองทัพนั้นต้องขอบใจบอส แต่ฉางเย่ไม่ได้รู้สึกผิดเลยสักนิด เพราะนี่เป็นแผนของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขากวาดเอาของทั้งหมดโดยไม่ลังเล ในบรรดาอุปกรณ์ที่ drop ลงมา มีชิ้นหนึ่งเป็นค้อนมือเดียว ด้วยช่วงของเกมตอนนี้ ค้อนมือเดียวและโล่นั้น ถือว่าเป็นอาวุธที่แพงที่สุดของตลาด เนื่องจากมันหายาก และเป็นที่ต้องการมากที่สุด พวกนี้สามารถขายได้อย่างน้อยหนึ่งแสนทอง และด้วยการยืมพลังของบอสยักษ์หินนั้นมา ฉางเย่ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็เอาชนะกองทัพลงได้ เขาจึงเริ่มรู้สึกกังวลนิดๆ แล้วรีบกลับไปที่ที่ลูลีน่าอยู่ ติง คุณได้กำจัดกองทัพแรก ได้รับ luck บวกหนึ่งและ อี เอ็กซ์ พี ห้าล้านหน่วย โปรดเตรียมตัวรับมือกับกองทัพที่สอง กองทัพที่สองนั้นจะเริ่มในอีก หกสิบสี่ นาที ยี่สิบแปด วินาที ฮะ มีกองทัพที่สองด้วยเหรอเนี่ย ฉางเย่นั้นช็อก แล้วเริ่มรำคาญ กองทัพที่สองเหรอ แต่ quest ก็ได้บอกก่อนหน้านี้แล้วว่า เวลาทั้งหมดนั้นกินเวลาสามชั่วโมง ถ้ากองทัพที่สองมาหลังจากนี้หนึ่งชั่วโมง นั่นแปลว่าต้องมีอีกกองทัพ บางทีเนื่องจากผลลงโทษจาก quest ล้มเหลวนั้นสูง รางวัลที่ได้จากการทำ quest สำเร็จก็คงจะดีเช่นกัน การเสียเวลาไปเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องจริงจังขนาดนั้น เนื่องจากฉางเย่สามารถเก็บตอนไหนก็ได้ เลเวลนี้สามารถได้มาจากการลงทุนเวลาไปในเกม แต่ค่า luck เนี่ยต่างกัน ฉางเย่ได้มาตั้งแต่เริ่มเกมทั้งหมด สิบเก้า หน่วย และตอนนี้มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีติดการโจมตีโชคดีด้วย อีกอย่างยิ่งค่า luck สูงเท่าไหร่ โอกาสที่เขาจะทำยาที่พัฒนาได้ก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก อืม ยิ่งเสี่ยงก็ยิ่งมีรางวัลดี แม้ว่าฉางเย่จะต้องเจอกับอีกกองทัพ เขาก็ไม่ได้กลัวเลย เนื่องจากว่าเขามีคู่หูไว้อยู่แล้ว เมื่อกองทัพที่สองมาถึง ฉางเย่ก็ไปโจมตีบอสหินนั่นอีกครั้ง เมื่อตอนนี้ไม่มีอะไรต้องทำ ฉางเย่เลยเรียกงูน้อยออกมาและพาเฟลิสออกไปเก็บเลเวลรอบๆ เหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งชั่วโมงก่อนการต่อสู้จะเริ่ม เฟลิสนั้นเป็นสัตว์อสูร อัตราการฆ่าของเธอนั้นเร็วยิ่งกว่าฉางเย่ ในเวลาหนึ่งชั่วโมง พวกเขาได้ค่าประสบการณ์มหาศาลจนงูนั้นเพิ่มเลเวลเป็น สามสิบเก้า และเฟลิสเองก็เลเวล แปดสิบเจ็ด น่าเสียดายที่อีกแค่สามเลเวลเธอก็จะเลเวล เก้าสิบ ซึ่งจะเพิ่ม status มาอย่างมหาศาล เมื่อเวลาเกือบจะหมดลง ฉางเย่ได้เรียกหมีออกมาและพาลูลิน่าไปกับเขาด้วย เขาได้รอที่จุดเดิมที่ซึ่งยักษ์หินนอนหลับอยู่ พี่ชาย พวกมันมาแล้ว เฟลิสได้ตะโกนออกมา ฉางเย่นั้นมองไปยังทางมอร์นิ่งทาวน์และไม่เห็นอะไรเลยนอกจากทุ่งหญ้า ไม่มีวี่แววของกองทัพเลย จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงคำราม ในตอนที่ฉางเย่ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์อสูรบนฟ้า ฉางเย่ก็แปลกใจอย่างมาก เขาเงยหน้าขึ้นไปและพบกับกองทัพกริฟฟินที่บินเข้ามาหาเขา เชี่ยละ พาหนะบินได้งั้นเหรอเนี่ย ตายตายตาย แต่เมื่อคิดแบบนั้นฉางเย่ก็คิดได้ว่า ตอนนี้เขาอยู่ในชาร์ลส์เรียลึมที่ซึ่งมีพาหนะบินได้มีบทบาทอย่างมาก ถ้าผู้เล่นมีพาหนะบินได้ แล้วทำไม เอ็น พี ซี จะมีบ้างไม่ได้ล่ะ ถ้าฉางเย่รอและฝึกพาหนะของเขาให้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยก่อนจะเริ่ม quest เขาคงไม่จำเป็นต้องทุ่มเทเลยสักนิด เขาก็แค่บินหนีไปเรื่อยๆจนครบสามชั่วโมง เฮ้ย พาหนะบินได้พวกนี้มีไว้กันไม่ให้ผู้เล่นทำแบบเดิมได้อีกนะสิ ตึก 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 ทหารได้ขี่กริฟฟินลงมายืนอยู่ด้านหน้าของฉางเย่ทีละตัวทีละตัว บางตัวยังคงลอยอยู่บนฟ้า แล้วจัดรูปแบบกองทัพล้อมฉางเย่จากด้านบน ซึ่งพวกมันนั้นมีมากกว่าหนึ่งร้อยตัวอีก Morning Town Cavalry Elite Humanoid Level หนึ่งร้อยสิบ เอช พี หนึ่งล้านหนึ่งแสน Defense หนึ่งพันสองร้อย Melee Attack ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม ถึง หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม Range Attack แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถึง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Skills Armor Penetrating Arrow ยิงธนูออกมาใส่เป้าหมาย ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่คิดพลังป้องกัน บันทึก เหล่านี้คือหน่วยป้องกันทางอากาศ หน่วยระดับสูงของร็อกยา เฮ้ย พวกนี้นั้นคล้ายๆกับกองทัพก่อนหน้านี้เลย กองทัพนี้มีบอสที่ยืนอยู่ในกองทัพนั้นด้วย มันได้ขี่กริฟฟินตัวใหญ่ และมีธนูห้อยที่หลังของมัน มันมีชื่อว่า Captain of the Morning Town Cavalry Brandon Yellow Gold Humanoid Level หนึ่งร้อยสิบห้า เอช พี ห้าล้านห้าแสน Defense สองพัน Melee Attack หกพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง เจ็ดพันสามร้อยสิบสี่ Range Attack เก้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด skill แรก Armor Penetrating Arrow ยิงธนูใส่เป้าหมาย ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage โจมตีไกล ลดพลังป้องกันของเป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินาที เอฟเฟกต์ทับซ้อนไม่ได้ skill นี้ไม่สนใจพลังป้องกัน skill ที่สอง Fatal Arrow ทำ damage รุนแรง ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage โจมตีไกล และกันเป้าหมายไม่ให้ได้รับ buff ใดๆด้วย ลดผล heal ของเป้าหมายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที เอฟเฟกต์ทับซ้อนไม่ได้ พรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่นะคะ รอดูว่าฉางเย่จะสามารถสู้กับกองทัพกริฟฟินได้หรือเปล่า ยังไงพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ